ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เดือนเมษายน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เรากำลังฝึกให้เจ้ามีจิตใจที่มั่นคง ลูกเอ๋ย มีสิ่งต่างๆมากมายที่คอยขัดขวางไม่ให้เจ้าสัมผัสได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา เรารู้ว่าเจ้าอยู่ในโลกที่มองเห็นได้ และเต็มไปด้วยเสียงต่างๆ แต่จงอย่าตกเป็นทาสของสิ่งเร้าเหล่านี้ ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถรับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าชีวิตจะเป็นเช่นไร นี่คือความมั่นคงที่เราอยากให้เจ้ามี ลูกเอ๋ย อย่าให้เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันทำให้ชีวิตของเจ้าต้องเสียศูนย์ แต่จงตอบสนองต่อเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างสงบและด้วยความมั่นใจ เพราะรู้ว่าเราอยู่กับเจ้า เมื่อใดก็ตามที่มีสิ่งใดเข้ามาเกาะกลุ่มความสนใจของเจ้า จงทูลเราเกี่ยวกับเรื่องนั้น แล้วเราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเจ้า เราจะช่วยให้เจ้ารับมือกับทุกปัญหาที่เจ้าต้องเผชิญ ลูกเอ๋ย นี่คือวิธีที่เราดำรงอยู่ในเจ้าและทำงานผ่านเจ้า นี่คือวิถีแห่งสันติสุขของเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบสองข้อเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เขาไม่กลัวข่าวร้าย จิตใจของเขายึดแน่นวางใจในพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อสิบ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เออ เราจะช่วยเจ้า เออเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
จะปล่อยวางทุกอย่างและหยุดพัก จะไม่มีทุกอย่าง